สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้ครับ
ลุงแม็กครับ
ลุงครับวันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษด้วยความที่เราอะชอบเล่นของวินเทจกันเนาะ
ถูกต้อง
คือวินเทจมันก็มีทั้งวินเทจทหารวินเทจมือสอง workwear ทั้งหลายอย่างหลากหลายฮะหลายๆคนก็น่าจะเคยมีคำถามเนี่ยผุดขึ้นมาบ้างสำหรับคนที่ชอบสายมู
workwear อืม
<laughs> เล่นของมือสองซื้อของวินเทจเนี่ย
ครับ
เคยเจอผีหรือเปล่า
อ่า
<laughs> เออ
คุณคุณเคยไหม
ผมไม่เคย
ผมเองก็ยังไม่เคย
อืม
นะครับ จริงๆก็
แต่มีคนหนึ่งที่เคย
ถูกต้อง
อืม
คือจริงๆเรามีโอกาสนะฮะ วันนี้แวะมาร้านนี้ครับ เป็นร้านที่เราชอบมากันนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
ร้านที่เป็นพี่ชายที่น่ารัก
ใช่ อ่า
นะ เป็นผู้ชายที่เชี่ยวชาญเรื่องการป้ายยา
ครับ
นะครับผม
ก็คือ MEMORIESBRAND นี่แหละ
ก็คือ <laughs> พี่เต๋า
พี่เต๋าครับ
อีกแล้วครับท่านนะฮะมาอีกแล้ว
ซึ่งพี่เต๋าเคยแชร์ให้เราฟังแล้วว่าแกเคยไปเจอผีที่ญี่ปุ่น
ใช่
ตอนที่ไปหาของ
ไปทริปที่แบบแกแบบไปไปซอสของอ่ะมาขายเนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนแกเจออยู่ครั้งสองครั้งนี่แหละ
อ่า ครับ ใช่
แล้วก็เลยมาเล่าให้เราฟังก็เลยเฮ้ย เราเลยอยากทำเป็นแบบ The Ghost
เป็นซินยอเล่โกสึ
<laughs> โกสึ
อ่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับปอดที่พี่เต๋าเคยไปเจอมา
ครับ
ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาช่วง Outfit Today นะครับ เริ่มจากลุงกันก่อนดีกว่า
ป้ายา
อ่ะครับ วันนี้ลุงแม็กใส่อะไรมาบ้างครับ
โอ้โหเป้ครับที่เราคุยกันเนาะเป้ช่วงนี้ผมบ้าเสื้อบอล
ครับ
<laughs> เอฟเสื้อบอลกระจุยเลยนะฮะจริงๆก็ในวันนี้ผมใส่เป็นเสื้อเอ่อเหย้าครับของแมนยูนะครับนี่ฮะตัวใหม่เลยครับล่าสุดของใช้ในซีซั่นนี้นะที่กำลังจะถึงนี่นะครับก็นะซื้อจากร้านอาลีฟุตบอลนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นเกรด
อืม
player ผมไปซื้อมาคือผมชอบเพราะว่า texture มันสวยอ่ะมันรายละเอียดมันดีมากเลยนะครับแล้วก็ปักชื่อข้างหลังด้วยเป็นพี่เฟอร์นันเดสบูโน่นะฮะก็ styling มาคือผมอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยไอเสื้อบอลเนี่ยมันก็เอามา styling กับพวกแนวคลาสสิก menswear ได้นะมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบเฮ้ยใส่เสื้อกับไปเล่นกีฬาเตะบอลอย่างเดียวหรือว่าไปใส่พวกแนวแบบอาจจะเป็น street อย่างเดียวนั่นเนี่ยผมลองเอามา match กับพวกแนววินเทจดูนะครับมันก็ใช้ได้นะครับสวยดีก็ใส่กางเกงเอวสูงเนาะสูงปี๊ดเลยนะครับอันนี้เป็นของ Ralph Lauren วินเทจนะครับ อ่าโปโลเนาะแล้วก็ใส่รองเท้า Sperry Top-Sider นะครับต้นตำรับ โอ จี อ่า boat shoe นะครับต้องแบรนด์นี้นะครับ Sperry นะครับแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปของโปโลนะฮะ แล้วเข็มขัดอันนี้จะเป็นของเอ่อ Diplomat นะครับเป็นเส้นเล็กวินเทจ แล้วก็จะมีตัวอันนี้ผมใส่มาเป็นคุมทับก็จะเป็นตัวแจ็คเก็ต เชิ้ตนะคุณเป้เนอะตัวนี้
เป็นเชิ้ต
เป็นเชิ้ตรุ่นเลยนะพี
น่าจะพี หกสิบสี่
หกสิบสี่ ใช่ไหมฮะก็
อืม
F จากร้านพี่เต๋าเนี่ยแหละนะครับสวยงามมากเลยนี่เนี่ยผมเอามา styling ใส่กับเสื้อบอลก็เท่ดีนะเนี่ยเป็นอย่างนี้
ยู เอส Air Force
อืม
นะครับ
Air Force วันนี้ครับผมของผมตาแอสเป้ครับ
อ่า คือก่อนที่เราจะมาถ่ายคลิปกันอ่ะ ผมก็กับลุงแม็กก็ไปเดินดูของกันในร้านเนาะ
ครับ
ดูไปดูมาผมไปลุงแม็กไปจับตรงนี้ก่อน พอลุงจับป้าบผมก็เลยมาดูลุงบอกลุงใส่ไม่ได้ผมเลยลองเอาผมใส่ได้นี่หว่า
เออมันคืออะไรคุณเป้ตัวตัวนี้มันคืออะไรครับ
ก็ ตัวนี้คือ souvenir jacket
โชว์ซิ โชว์ซิ souvenir jacket
ใช่จะเป็นช่วงแบบ late สงครามแล้วก่อนที่สงครามจะจบอ่ะจะเป็นแจ็คเก็ตทรงประมาณเนี้ยจะมีความจ้ำหน่อยนะครับแล้วก็เป็นซิปรูด
ครับ
space collar อย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
คล้ายๆกับแพนนิงตันอ่ะ
เหมือนแฮร์ริงตัน
จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทหารอเมริกาเขาซื้อกันเป็นแจ็คเก็ตที่ระลึกที่เขาได้ไปประเทศญี่ปุ่นไปรบที่ญี่ปุ่นกันนะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นโอกินาวานะครับ
อืมเขาจะปักชื่อคนที่เป็นเจ้าของด้วยไหมเป้
อ่า ใช่ใช่
เขาชื่อคุณเลยนะนี่
ชื่อนี้
คุณเกรกนะฮะแม็ก
เกรกแมคแคลร์
คลาริน แม็กแคลร์
สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปหาประวัติแกต่อ
เออ คุณเกรก อ่าโอ้ยมันว่ะเดี๋ยวกัน
อ่า
มาโอเคครับอย่างอื่นครับ
เสื้อยืดจะเป็นของ Warehouse ครับ ก็เป็น Pocket Tee นี่แหละนะฮะกางเกงเป็นของ
Warehouse
Savage Work พี่บูม
พี่บูม
นะครับกางเกงยีนตัวเก่งของผมนี่แหละ
เอ็ม ที เอ็ม ใช่ไหมโปรแกรมอันนี้
ใช่ครับสั่งตัดไป
อ่าที่เราไปตัดกันนะครับ
คือพอ fitting มันสวยแล้วเราก็ใส่ได้ตลอดแหละ
อืม
เนาะแล้วก็รองเท้าเป็น Doek ครับ D O E K เป็น sneaker ของประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะฮะอันนี้เป็นทรงแบบ Jack Purcell
อืม
อ่าอันนี้ก็ได้มาจากร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เลยครับ Cotier and Son นะครับหมวกก็เป็นโมโมทาโร่ครับใส่บ่อยเหมือนกัน
โมทาโร่ฮะแล้วก็มีตัวเครื่องรางของขลังด้วยฮะอันนี้
อ๋อเออของขลังของขลังอันนี้เป็นของ First Arrow ครับ
อ๋อสวยมาก
เป็นขนนกอืม
นี่ได้จากพรอนโต้นะคุณเป้พรอนโต้นะครับเพื่อใครที่สนใจนะครับนี่
ที่พอนโต้ครับ อืม ไปไปคุยกับพี่เต๋าดีกว่า
ครับผมใครที่มาร้านนะครับนัดเข้ามาเนาะพี่เต๋าเขาติดแอร์แล้วนะครับเย็นสบายนะ
อ่า
เนี่ยเปิดฟืบ <gasps> ว้าวโอเคครับสวยงาม <laughs> นี่ไงครับเจ้าของร้านของเรานะครับที่น่ารักพี่ชายที่น่ารักนะฮะเดี๋ยวนี้พี่เต๋าจะมาเล่าเรื่องมาแชร์เรื่องประสบการณ์ที่เจอแบบผี
<laughs> ครับ
น่าสนใจมาก
จัดไป
รับรองน่ากลัวแน่นอน
<laughs>
อ่าครับลุงแม็กเรามาอยู่กับพี่เต๋า
อ่าครับพี่เต๋าครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่าเจออีก
ครับพี่เต๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วครับโอ้ช่วงนี้ก็นะเป็นไงพี่เต๋าสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
สบายดีครับสบายดีครับ
อ่าผมแอดเป้นี่ก็นะมาร้านพี่ไรก็เจ็บทุกทีเลย
ตลอด
ตลอดเลยนะ
โดยเฉพาะตัวนี้ที่เพิ่งโดนมา <laughs> ก่อนถ่ายเนี่ย
เออแนวนี้ special มากคุณเป้
<laughs> ครับ
นะเป็นคอนเทนต์ที่เราเพิ่งพูดไปข้างหน้าร้าน
อืม
เป็นซินยอโกสึไม่เคยทำเลยนะอยากลองทำดูคอนเทนต์
ใช่ใช่ครั้งแรกเหมือนกันมันเป็นคำถามแหละ
เออ
ที่หลายๆคนน่ะก็มีคนถามผมมาบ้าง
อืม
ครับ
แฟนผมก็เคยถาม
เหมือนกัน
ถามว่าเนี่ยไปเล่นแจ็คเก็ตทหารเสื้อทหารเก่าๆอ่ะ
อืม
ไม่กลัวเหรอ
เออ
แบบกลัวโดนเจ้าของเขาห่วงของเก่าหรือเปล่าหรือว่าเคยเจออะไรลี้ลับหรือเปล่า
ใช่ อ่า
อะไรเงี้ย
เป็นของเก่าที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยกับคนที่เป็นเจ้าของเขาเสียชีวิตไปหรือยังในสงคราม
ใช่ อืม เออ
อะไรต่างๆเนี่ยคือผมเคยโดนถามกัน
อืม
แล้วเคยคิดในหัวด้วยแต่ก็แบบไม่เป็นไรเราจ่ายเงินไปแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ อืมก็ของเรา
ผมจ่ายเงินจ่ายเงินให้พี่เต๋าไปแล้ว
อ่าใช่
ไม่เกี่ยวเราเป็นของเราไปแล้วใช่ไหมเออ
ก็พี่พี่เต๋าก็เจอไปใช่ไหมเราไม่ต้องเจอ
ไม่ผมก็ส่ง
ถูกต้อง
location ตามไปครับก็บอกว่า
ส่ง location ด้วยโอ้โห ด้วยสาเหตุนี้แหละครับผมก็เลยคือต้องบอกก่อนว่าวันที่พี่เต๋าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นน่ะ วันที่พี่เต๋าเพิ่งเปิดร้านใหม่อีกรอบหนึ่งอะ soft opening อะก็เราก็มาคุยกันเนาะพี่เต๋าก็ได้แชร์ให้ฟังว่าพี่เต๋าเคยเจอเรื่องลี้ลับ
ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับ
ตอนไปที่ไปหาของ
ครับ
ที่ญี่ปุ่น
ก็จริงๆผมผมก็ได้รับคำถามนั้นเหมือนกันนะครับเรื่องเรื่องว่าแบบเอ้ยเราขายของพวกนี้เราเคยเจออะไรแปลกๆไหมเคยเจอผีไหมเคยเจอแบบสิ่งพวกนี้ไหมเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมแบบว่าสามารถยืนยันได้อีกเสียงหนึ่งว่าเอ้ยผมไม่เคยเจออะไรเงี้ยเพราะว่าของที่ร้านค่อนข้างที่จะหลากหลายทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม ครับ อืม อืม
military workwear หรือแม้แต่กระทั่งแบบพวกของฝั่งผู้หญิงอะไรเงี้ยเออก็ของพวกนี้หลากหลายมากๆแต่ก็ส่วนตัวผมไม่เคยเจอ
ครับ
ยืนยันอีกเสียงหนึ่งไม่เคยเจอครับ
อืม
อืม
อืมแล้วก็ผมเป็นคนไม่ไม่ไม่ได้มีเซนส์ด้วยแต่ก็ตอนที่ผมอยู่ที่ไทยมาตลอดผมไม่เคยผมไม่เคยเจอ
ครับ
ผมไม่ได้แบบมีเซนส์ว่าเอ้ยผมจะต้องเจอผีหลอกอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบมี sixth sense อะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าการที่ผมไปญี่ปุ่นครั้งล่าสุดเนี่ยผมโดนเต็มเต็ม
อืม
อื มตายละ
โดนแบบ
โหต้องแชร์
โดนเต็มๆเลยครับ
ครับ
ฮะ
ก็จริงๆต้องย้อนกลับไปตอนช่วงก่อนที่ผมจะไป Made by ตอนนั้นมันเป็นมีงาน Made by Legacy แล้วก็จังหวะตั๋วผมต้องบินตอนวันที่สองของ
อืม
Made by พอดี
อืม
อืมงาน Made by จัดสามวันผมต้องบินคืนวันเสาร์ผมก็ไปทำงานปกติไปจัดบูธไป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 อีเวนต์ปกติอะไรเงี้ยแล้วก็คืนวันเสาร์นั้นผมก็ต้อง
ครับ
ต้องต้องบินก็คือทีมก็อยู่ทำงานต่อแล้วผมก็แบบทำงานตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยผมคิดว่าโอเคถ้างั้นผมลากยาวเดี๋ยวผมไปนอนในเครื่องเอา
อืม
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็เราทำงานสนุกสนานพบปะลูกค้าพูดคุยขายของอะไรเงี้ย ก็จนกระทั่งบินไปบินไปก็ด้วยความที่แบบเหนื่อย
อืม
เหนื่อยทั้งวันและเหนื่อยแบบเหนื่อยทั้งวันทั้งขายของแล้วเดินทางด้วยอะไรเงี้ยผมก็รีบเข้าที่พักอืมก็ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรก็เราก็ทำหน้าที่ปกติเออเดินทางปกติแล้วก็ไปเข้าที่พักแบบไม่ได้คิดเรื่อง ผีเผลอไม่มีในหัวเลยตอนนั้นไม่มีเรื่องอะไรเลยมีแค่อย่างเดียวคือหมอนอย่างเดียวอยากนอนมากๆอยากพักผ่อนมากๆอะไรเงี้ยก็นอนนอนปกติ
เราเหนื่อยเนอะ อืม ตอนนั้นพี่เต๋าอยู่เมืองไปลงเมืองอะไรนะ
ผมอยู่เกียวโตครับ
อ๋อเกียวโตโอเค
ไปเกียวโต
ใช่ครับ
เมืองวินเทจด้วยนะตรงนั้นอ่ะ
อืม
ใช่ครับเมืองวินเทจเมืองเก่าแก่เมืองเก่าแก่
เมืองเป็นเมืองเก่าเออ
อืม
เมืองเก่าแก่มากๆครับอืมก็ไปเกียวโตผมก็เข้าที่พักปรากฏว่าผมก็นอนไปปกติแต่เหมือนอยู่ดีเหมือนผมฝัน
สวยมาก อ่า
ผมฝันว่าผมปั่นจักรยานขึ้นภูเขา
อืม
อืม
อ่าในฝันผมปั่นจักรยานขึ้นภูเขาแล้วก็เหมือนเราก็ปั่นไปปกติแล้วอยู่ดีเหมือนเราตกเขา ผมก็เลยสะดุ้งตื่น
อืม
ผมก็เลยแบบฮึบสะดุ้งตื่นขึ้นมาปรากฏว่าพอเราสะดุ้งตื่นเสร็จปุ๊บผมเหมือนผมขยับตัวไม่ได้ผมก็พยายามจะขยับตัวแต่
อ่า
เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็แบบเหมือนผมได้ยินเสียงผู้หญิง
อืมอืม
ผู้หญิงหัวเราะ
อืม
หัวเราะก่อนแบบเป็นเสียงกังวานมากๆแบบเออฮ่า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 จริงๆจริงๆประมาณนั้นเลยครับคือมันเหมือนมันมันเหมือนแบบมันมันเป็นเสียงที่เหมือนอยู่ในห้องเล็กๆแล้วเขาตะโกนดังๆอะมันเป็นเสียงก้องประมาณนั้นเขาก็ตะโกนแล้วผมก็ตอนนั้นผมคิดแล้วในใจว่าน่าจะใช่
ฮะ อ๋อเหรอ เหรอ
เออในใจคิดแล้วว่าน่าจะใช่ก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามจับขา
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็เหวี่ยงเราทั่วห้องมันเป็นความรู้สึกค่อยๆเหวี่ยงแต่แต่ตัวเราอยู่ที่เดิมนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่มันมันเรารู้สึก
อืม
เหมือนบ้านหมุนนะนะเหมือนบ้านหมุนประมาณนี้
แบบนั้นอะ ไม่เหมือนเหมือนเราโดนจับเหวี่ยงเลยครับมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่อาการแบบเหมือนคนมึนหัวอะไรเงี้ยเหมือนเขาจับเหวี่ยง
อืม
เหรอฮะ
พอเขาเหวี่ยงเสร็จปุ๊บมันก็เหวี่ยงสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็ขยับไม่ได้แต่ตอนนั้นผมเริ่มกลัวแล้วเออแล้วก็สักพักก็เขาก็เหมือนค่อยๆจากขาความรู้สึกมันเหมือนมีคนสัมผัสจากขาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม อืม
จากขามาหน้าขามาต้นขาแล้วก็เหมือนเขาก็คลานขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเขาก็จูบ
อ๋อ
เหมือนเขาก็จูบเราแล้วเขาก็ขำแล้วเขาก็หายไป
อันนี้แล้วคือพี่เต๋าคือลืมตาอยู่เห็นเห็นเป็น
เออ
เห็น
หน้าเห็นเป็นคนอย่างนี้เลยนะฮะ
คือคือคือเราคือผมมันลืมตาแต่ผมไม่เห็นมันเป็นความรู้สึกที่มันมันมันเหมือนเรารู้สึกว่ามีคนจับสัมผัสเออใช่
เหมือนผีอำอยู่อืม
ใช่มันคือผีอำนั่นแหละแล้วก็เออพอพอเขาหัวเราะไปผมก็เลยขยับตัวได้พอผมขยับตัวได้เท่านั้นผมก็นึกในใจคือตอนนั้นผมรู้แล้วว่าผมโดนอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็
อืม
อืม
นึกในใจว่าคือขออนุญาตพูดคำหยาบคือนึกในใจว่าถ้ามึงไม่อยากให้กูอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ใช้อิทธิฤทธิ์หรือพลังอะไรก็ได้เปิดไฟสักดวงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่อยู่เองเดี๋ยวกูวิ่งเองอะไรเงี้ยนึกในใจนะครับเออแล้วก็แบบว่าก็ไม่มีอะไรแต่นั่นคือคืนแรกก็เหมือนคืนแรกผมก็โดนรับน้องเลยอะไรเงี้ย
พี่เต๋าต้องอยู่ที่นี่กี่คืนฮะ
สามเดือนนะครับ
สามเดือน
สามเดือน
ใช่ตอน
อันนั้นคือวันแรกที่ไปถึง
ใช่ใช่
ไอเมืองที่ไปเนี่ยเกียวเกียวโตเป็นเมืองเก่าด้วยเนาะแล้วแบบ ไอโรงแรมพี่เต๋าไปพักโรงแรมไหนครับเนี่ย
คือจริงๆอ่ะ
แต่ไม่บอกชื่อนะ
เอาไม่บอกชื่ออ่า
อ่าคือจริงๆมันเหมือนเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบไม่ได้เป็นโรงแรมมันเหมือนเป็นห้องพักที่แบบเหมือนเขารวมกันแบบพวกนักศึกษามารวมกันมันเหมือนเป็นหอมากกว่าอ่าเป็นหอเออเป็นหอพักหอพัก
อ่า อพาร์ตเมนต์หอหอพัก เหรอแล้วไปเช่าจากไหนครับเนี่ย
คือจริงๆผมไปเรียนผมไปศึกษาต่อภาษาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นที่ที่เขาจัดสรรไว้ให้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เออก็เป็นลักษณะแบบนั้นแต่ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้เก่าไม่ได้ไม่ได้เก่าเลยครับคือ
อืม
ผมมีรูปเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งรูปให้มันมีรูปคือดู
อืม
หอปกติเลย
หอปกติเลยครับ
อืม
อ่าหอพักปกติธรรมดามีคนคนอะไร
หอปกติเลยใช่ มีคน ไม่ใช่ครับไม่ได้อยู่ในหลืบไม่ได้อยู่อะไรคือแบบปลอดภัยมากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ไม่คิดว่าจะเจออะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เป็นหอรวมไหมพี่เต๋า
ก็เป็นหอรวมครับเป็นหอรวมครับ
เป็นเนี่ยเราอาจจะคิดไปว่ามันคือเสียงจากห้องข้างๆหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่เลยมันคือมันมันชัดเจนๆว่ามันอยู่ในห้องเรา
มันดังมาก
มันใช่ครับมันชัดเจนมากคือคือมันเหมือนเสียงมันไม่ได้ยินจาก
เลยใช่ไหม
จากหูมันได้ยินจากข้างในมันเป็นความรู้สึกว่าแบบมันเหมือนมันก้องในใจอะความรู้สึกนึกออกไหมครับเวลาแบบ
อืม โอ้โอ้ ครับ
เออเออ
แต่ผมนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมโดนผีอำผมไม่เคยอยู่ไทยผมไม่เคยโดนอะไรเงี้ย
อื
อ๋อเดี๋ยวโดนที่ญี่ปุ่นด้วยนะ
ม
ใช่ไปโดนที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปโดนที่ญี่ปุ่น
เออ
อืม
เสียงผู้หญิงคนนี้นี่เขาแบบประมาณไหนอะคือเขาแบบอายุ
อายุบอกได้ไหมอืม
พอแบบ
อืมผมว่ากลางคน
ประมาณ
ไกด์ได้ไหม
อืม
ผมว่ากลางคนอะไรเงี้ยเออกลางคนอาจจะไม่เด็กไม่แก่อะไรเงี้ยประมาณ
มีอายุนิดนึง
สามสิบสี่สิบประมาณนี้อืม
กลางคนอะไรประมาณนั้นนะใช่ใช่ครับประมาณนั้น เอ่อผมก็ไม่กล้าบอกใครตอนแรกผมก็แบบ กลัวแบบว่าเอ้ยคนอื่นจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยเออผมก็ไม่กล้าบอกคนอื่นอะไรเงี้ยผมก็ต้องอยู่อย่างนั้นไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเงี้ยแล้วแล้วก็เริ่มค่อยๆแบบค่อยๆปรับ
อ๋อ อืม
เออค่อยๆปรับว่าโอเคใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ยังแบบแรกๆก็ยังกลัวอยู่ว่าแบบเออจะจะมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
พี่เต๋าได้ไปถามประวัติคนที่อยู่แถวๆนั้นไหม ห้องข้างๆเนี่ยเอ้ยเคยมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ไม่กล้าบอกเขาเหมือนกันว่าว่าแบบเราเจออะไรเงี้ยจนแบบ ตัดสินใจบอกเขาคือถามเขาว่าเออมันเคยมีคนโดนไหมอะไรเขาบอกเขาก็แบบเขาก็ตกใจแล้วเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วอ่ะห้องเนี้ยไม่มี
อ่า
แต่คนที่ที่เคยให้เขาช่วยหาห้องให้อะโดนเหมือนกันคนนั้นเห็นเป็นเห็นเป็นรูปร่างเลยเห็นเป็นตัวเลย
อืม
คือเหมือนกันเลยเหมือนโดนคานขึ้นมาแล้วก็แบบคือเห็นกับตาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เห็นเป็นเออ
ใช่เห็นเป็นเห็นเป็นตัวตนเลยเออเห็นเป็นตัวตนเลยแบบเออเขาก็บอกเอออยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าอย่างนั้น
เป็นตัวเลยอืม ก็มีคนอื่นก็เคยเจอคล้ายๆกับพี่เต๋าเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ผมโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวก็แบบมีคนมาเม้นว่าเอ้ยผมก็เพิ่งโดนที่ญี่ปุ่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เออเออ
อืมก็จะมีประสบการณ์แบบนี้อยู่ครับตอนแรกผมก็คิดว่าแบบว่าเออมันคงไม่มีแล้วแหละ
อืม
คือพออยู่ไปสักประมาณเดือนหนึ่งก็อ๋อโล่งใจแล้วคงแบบจบจบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้อีกแต่มันไม่ใช่ครั้งเดียวผมโดนสองครั้ง
อ่า
โดนครั้งที่สองอีก
โดนครั้งที่สองอีกครับเอ่อตอนช่วงใกล้กลับอืม
ครับ ที่เดิมเลยใช่ไหม
อันนี้อีกที่หนึ่งครับ
โอเค
คือ ในทริปเนี้ยนอกจากผมไปหาของวินเทจแล้วไปเรียนรู้ภาษาแล้วไปหาประสบการณ์ใหม่แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมอยากเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยในสถานที่ต่างๆซึ่งมันมีหมู่บ้านชาวประมง
ครับ อืม
ชื่ออิเนะอะไรเงี้ยเป็นหมู่บ้านที่หลายคนอยากไปเที่ยวเพราะว่ามันสวยมาก
อืม อยู่ที่เมืองไหนครับพี่เต๋า
ๆเออน่าจะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าอยู่เกียวโตเหมือนกันแต่จะเป็นอีกซีกหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่แบบไกลออกไปติดทะเลเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วแบบต้องเดินทางไปยังไงครับ
โหเดินทางไปยากมากคือประเด็นเนี่ยคือก่อนอื่นเลยคือที่เนี่ยจองโรงแรมยากมากคือแล้วแล้วผมด้วยความที่ผมไม่ได้เตรียมตัวด้วย
อืม อืม
หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมาแบบเอ้ยจะต้องเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องจองคิวเป็นเดือนเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอเวลากระชั้งชิดแล้วแบบเป็นอีกอีกหนึ่งเป้าหมายที่เราต้องไปให้ได้ก่อนเรากลับอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามจองก่อนหาที่พักจองโหนานเต็มไม่ได้เต็มอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ผมเลยก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้างั้นเราลองดูเออเรา
สดเลยแล้วกัน
ไปเลย
สดเลย
อืม
คิดว่าน่าจะมีแหละที่นอนอะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าถ้าจะรอจองคงไม่ได้ไปเลยก็ไปเลย
ครับ
ไปเลยหลังวันนั้นผมก็ไปไปถึงเดินทางยากมากเพราะมันต้องไปหลายต่อต้องรถไฟต่อรถเมล์ต่อรถไฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบเพราะ
อืม
ค่อนข้าง local ใช่ไหม
ว่ามัน ค่อน local เลยครับ local เลยอะไรเงี้ยก็เดินทางไปไปถึงประมาณเดินทางน่าจะออกประมาณสายๆสิบโมงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ไปถึงประมาณน่าจะประมาณทุ่มหรือสองทุ่มแต่ตอนนั้นคือมืดแล้ว
หลายชั่วโมงแล้วนะ
ครับ
มืดแล้วใช่แต่ช่วงสถานีไอตัวสถานีสุดท้ายอะมันจะต้องนั่งรถบัสต่อเข้าไป
อืม
แต่รถบัสอะตอนนั้นเป็นเป็นเป็นเที่ยวสุดท้าย
ครับ
อืม
ก็หมายความว่าถ้าผมไปแล้วไม่มีโรงแรมเท่ากับผมต้องไม่มีที่นอน
อ่า
เออ
คือไม่มีที่นอนเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจเออมันเสี่ยงเกินไปผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นผมขอพักอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน
เสี่ยงมาก
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะนั่งรถไปเที่ยวตอนเช้า
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟแล้ว
ครับ
ครับ
มันก็จะมีแบบ มีมีโรงแรมมีร้านอาหารนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เยอะด้วยความที่มันเป็นต่างจังหวัดมาก
อืม อืม
อืมมันต่างจังหวัดเมืองไทยเราเลยไหมครับช่วงค่ำๆที่จะแบบบ้านอยู่ห่างๆกันหน่อย
ๆใช่ครับ ลองจินตนาการใช่ใช่ลองจินตนาการถึงแบบชายแดนอะไรเงี้ยที่ติดทะเลอะไรเงี้ยก็คือแบบ
ไม่มีตึกไม่มีตึก
อ๋อ
มันอาจจะมีแบบโฮสเทลเล็กๆสองสามที่ที่แบบทำให้ดูน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีความเป็นเป็นชนบทอยู่อะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่า อ่า
อืม
ผมก็เลยเออผมก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นั่นผมก็เลยตัดสินใจหาโรงแรมพอผมหาโรงแรมเออผมได้แล้วผมคิดว่าโอเคผมนอนที่นี่แหละแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ครับ
ผมก็ต้องเดินมาประมาณประมาณสิบห้าถึงยี่สิบผมก็เลยตัดสินใจหาโรงแรมพอผมหาโรงแรมเออผมได้แล้วผมคิดว่าโอเคผมนอนที่นี่แหละแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ครับ
ผมก็ต้องเดินมาประมาณประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อืม
ระหว่างที่ผมเดินไปอ่ะมันมีแค่ร้านค้าเปิดไม่กี่ร้านเองแล้วก็ระหว่างทางที่ผมเดินไปอ่ะมันเป็นบรรยากาศแบบชนบทที่อดีตเคยรุ่งเรืองแล้วก็แบบเป็นร้านค้าเก่าๆพังๆเออแบบว่าเป็นบ้านร้างเป็นอะไรแล้วไฟหรี่ๆเลยครับคือตอนนั้นมีความรู้สึกบิวนิดนึงแหละ
แบบปิด ปิดร้านไปแล้วไง อ่าอ่า
อืม
มีความรู้สึกแบบแล้วเราไปคนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เดินไปไฟก็ไม่มีอะไรเงี้ยรถก็ไม่มีคนก็ไม่มีมีแต่บ้านร้างๆอะไรเงี้ยเพื่อเดินไปโรงแรมอะไรเงี้ยตอนนั้นมีความมีความแบบมีความเริ่มเริ่มเริ่มกลัวๆนิดๆแล้วอะไรเงี้ยก็เดินไปถึงโรงแรมปรากฏว่าเออเราก็เอาจนถึงพอพอไปถึงโรงแรมผมผมผมสบายใจแล้วผมเห็นรองเท้าเต็มเลยแบบโอ้
อืม
โอเคละมีคนอะไรเงี้ยอ่าผมก็ไปตาม
อ่า
step ก็คือขอห้องนู่นนี่นั่นก็ข้างล่างข้างล่างเป็นเป็นเหมือนร้านอาหารเนาะเป็นเหมือนร้านอาหารในโรงแรมอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าโอเคผมมาคนเดียวขอห้องอะไรเขาก็ยื่นกุญแจให้น่าจะประมาณอ่าหกศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยเออผมก็ผมก็ตอนเห็นป้ายก็เอ๊ะทำไมมัน
ชั้นหกหรือเปล่าวะ
เออมันน่าจะชั้นหกอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันสูงจังคนเยอะแยะอะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไร
หก อ่า
ผมขึ้นขึ้นลิฟต์ไปพอพอพอขึ้นลิฟต์ปุ๊บลิฟต์เปิดปุ๊บปรากฏว่าไฟทั้งชั้นปิดหมดเลย
อืม
มันมีแค่ลองจินตนาการภาพนะมันมีแค่แบบประตูเปิดแล้วไฟลิฟต์ออกไปอะ
อืมอืม อ่า
มันมืดสนิท
แล้วมันมืดเราแบบเชี่ยนึกในใจแล้วแบบ
ไม่หมดเลย
อืม
เฮ้ยใช่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็แบบเอาวะ
เออ
พอดูป้ายหกศูนย์หนึ่งมันเห็นตรงหน้าเลย
อ่า
หน้าลิฟต์เลย
อ่ามันมันอยู่หน้าลิฟต์เลยผมก็เลยแบบว่าอ่ะเอาลองดูอะไรเงี้ยก็ขันเข้าไปเสร็จปุ๊บพอขันเข้าไปเสร็จผมเปิดไฟไฟไม่ติดผมเอาละชัดละ
โอ้โห เออ อืม
ผมชัดละไม่รู้ละผมผมคิดว่าผมผมก็เลยยืนยืนคิดประมาณห้าสิบวิห้าวิอะไรเงี้ย
อืม
ผมคิดว่าโอเคถ้างั้นผมขอลงไปถามเขาดีกว่า
อืม
ครับ
ผมก็ลงกลับไปถามเขาบอกว่าเออเออชั้นผมมีคนเดียวใช่ไหมเขาบอกใช่
อืม
อืม
แล้วถามว่าชั้นอื่นมีคนไหมอะไรเงี้ยเออเขาบอกว่าเขาก็เลยถามกลับมาว่ากลัวเหรอ
อืม อืม
บอกว่าอันนิดนึงอะไรเงี้ยเออเขาบอกชั้นอื่นก็ไม่มีคนอ่ะ
ไอ้บ้า
เอ้า
แล้วผมถามว่าเอาแล้วที่คนเยอะๆนั่นอ๋อเขามากินข้าวเฉยๆเอาแล้ว
เอ้า
อ
เอาแล้วผมนึกแล้วเอาแล้วคือทั้งตึกนี่คือกูนอนคนเดียวใช่ไหมอะไรเงี้ยนึกในใจอ่ะแบบ
ืม
เออเขาก็เลยบอกเออเหมือนเขารู้ว่าเรากลัวเขาบอกอ๋อถ้ากลัวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีโรงแรมเก่า
เออ อืม
เป็นเหมือนสาขาเก่าก่อนที่เขาจะแบบทำทำเป็นแบบเหมือนเป็นอาคารแบบ
อืม
แบบปกติทันสมัยอะไรเงี้ยเป็นอาคารเก่าที่เป็นไม้เป็นเสื่อเป็นประตูกระดาษเป็นแบบเก่าจริงๆ original จริงๆผมก็เลยโอเคเขาพาไปดูโอเคถ้างั้นผมนอนที่นี่ก็ได้
อืมอืม อืม
อืม
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ
อ่า
ผมนอนที่นี่ก็ได้ผมก็กินคงกินข้าวกินอะไรเสร็จผมก็ไปนอนปรากฏว่าตอนนอนผมเหมือนเดิมเลยครับคือปิดไฟหรี่ๆเดี๋ยวผมมีรูปประกอบให้
ถ่ายเอาไว้ด้วย
เออถ่ายเอาไว้ด้วยครับเออ
เก็บภาพเอาไว้
เออ
เออปรากฏว่าตอนนอนอยู่ดีผมก็ฝันอีกแล้ว
อ่า
ฝันอีกแล้วผมฝันว่าแบบ ผมเคยอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็เหมือนเคยมีเมียที่นี่
อืม
คือคือบรรยากาศในในในฝันไม่รู้เหมือนกันนะมันมันคือฝันมันคือฝันจริงๆไม่รู้ครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย ของจริงใช่ไหม
เออว่าแบบเหมือนผมเคยอยู่ที่นี่เคยเคยเคยอยู่ที่นี่อ่ะแล้วก็มีเมียที่นี่แล้วก็แล้วก็เหมือนเราก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนภาพมันก็ค่อยๆเลือนลางอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ดีๆก็เหมือนผมก็
ครับ
ก็ก็ก็ได้ยินเสียงคนเดิน
อืม
แบบมันเป็นมันเป็นเสื่อนะเป็นเสื่อญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคนค่อยๆเดินจากหัวขึ้นมาเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม
มันเป็นคนเดินมันไม่รู้ว่าเราได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบเสื่อวึบ วึบ
อืมอืมอืม
ค่อยๆเดินช้าๆช้าๆแล้วก็มาอยู่ แล้วเขาก็มาหยุดอยู่ข้างๆแล้วมันก็มีมันมันมันก็เย็นแล้วผมก็สะดุ้งตื่นแบบผมผมเหมือนเราก็สะบัดสะดุ้งตื่นอะไรเงี้ยแล้วก็หาย
อืม
อืม
ไปก็ไม่มีอะไร
อืมอืม
อันนั้นเป็นครั้งที่สองที่ผมรู้สึกว่า น่าจะใช่อะไรเงี้ยเออน่าจะใช่เออ
อื ม
คือเป็นแบบเป็นนอนเสื่อตรงพื้นปูพื้นนอนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีฟูกอะไรเงี้ยตามสไตล์ญี่ปุ่นกลับอะไรเงี้ย
อ่า ห้องแบบไซส์แบบค่อนข้างประมาณนี้เลยไหมฮะ
ประมาณนี้เลยครับประมาณนี้เลยครับก็อาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ประมาณเหมือนห้องนี้เนาะ
เหมือนที่เราเห็นกันในหนังญี่ปุ่นสมัยก่อนนั้นเลยใช่ไหม
อืม ใช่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 ครับแบบนั้นเลยครับคือ
เปิดเป็นแบบม่านเป็นประตูแบบ
original เลยครับอันนี้คือของเก่าจริงๆ
โอจี
อืม
คือเหมือนผมไปถามเขาเขาก็แบบที่นี่เปิดมานานมากๆแล้วแล้วตั้งแต่สมัยแบบนานมากอะไรเงี้ยเออห้องน้ำยังเป็นห้องน้ำรวมอาบรวมอยู่อะไรเงี้ยเป็นสไตล์แบบ
อืม อืม
traditional จริงๆเลยอะไรเงี้ยยังใส่รองเท้าไม้กันเดินอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ตึกแรกอะที่พี่เต๋าไปชั้นหกอะ ชั้นล่างลงมาคือมันเป็นห้องอาหารหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเ
ของโรงแรมอยู่ชั้นหก
ใช่ครับ
ค
ผมเพิ่งมารู้วันต่อมานั่นแหละว่าช่องชั้นข้างล่างอะมันคือห้องอาหาร
โอเค
โอ้ห้องอาหารเขาห้าชั้นเลยเหรอ
เออ ไม่ไม่ห้องอาหารคือชั้นแรกเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น
ครับ
reception แล้วก็ชั้นสองเป็นเหมือนห้องอาหารแล้วก็เป็นห้องจัดเลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม
ห้องพักอาจจะชั้นสี่ห้าหกอะไรเงี้ยอืมน่าจะประมาณนั้นมากกว่า
อืม
เราอยู่คนเดียวด้วยไม่เอาดีกว่า
อืม
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไฟไม่ติดด้วย
ใครจะอยู่ก็อยู่ <laughs> ผมไม่อยู่แล้วคนนึง
<laughs> อ่า
แล้วแล้วอีกอีกตึกหนึ่งมีคนพักด้วยไหมครับ
มีคนพักครับอีกตึกหนึ่งมีคนพักผมสบายใจเออมีคนพักอะไรเงี้ย
โอเค
เออแต่ก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมถึงเจอแบบนั้น
นี่เขามาตั้งแต่แบบวันมาถึงวันแรกแล้วก็วันก่อนเรากลับเลยนะ
ใช่ครับก็เป็นสองครั้งที่ผม
วันแรกเขาคิดถึงหรือเปล่าพี่เต๋า
ไม่แน่ใจเลยครับ
แล้ววันสุดท้ายเขามาลาไงจะกลับเมืองไทยแล้ว
ก็ตามมาแบบบ๊ายบายไปแล้ว
ผมว่าอาจจะเป็นคนละคนด้วยซ้ำ
อะไรเงี้ย อืม
<laughs> เออ
แต่ว่าวันอ่ารอบก่อนกลับนี่คือไม่ทราบแบบว่าเป็นชายหญิงเนี่ยเป็นไม่ทราบ
หญิงครับหญิงความรู้สึกนะมันเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันเป็นหญิงอะไม่รู้สิ
หญิงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามัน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 ฝันปุ๊บแล้วมันเลือนลางแล้วมันก็ต่อเนื่องเลยอะไม่รู้
อืม
แต่ไม่ได้เห็นเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยแค่เป็นเสียงเป็นอะไร
ไม่ไม่เห็นนะไม่เห็นผมหลับตาแล้วมันเหมือนเราตื่นเราเราตื่นด้วยตื่นแบบตื่นแบบไม่ยังไม่ลืมตา
เออ
อืม
เออเหมือนตื่นแล้วแต่แบบยังไม่ได้ลืมตาอะไรเงี้ยอืม
จิตใต้สำนึกมันบอกว่าไอ้ยกูต้องตื่นแล้วนะ
อะไรประมาณนั้น
กูโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืมแต่เขาไม่ได้คุยแบบภาษาญี่ปุ่นกับพี่เต๋าอย่างนี้เนาะ
ไม่ไม่
ไม่มีนะไม่มีเนาะแล้วก็คุยกลับ คุยไทยกลับไป
เอาอีกแล้วอันนี้มามาสายเกรียนแล้วนะ พี่เต๋าได้ได้ถามกับเจ้าของไหมว่าเอ้ยผมเจออย่างเงี้ยเมื่อคืนฝันอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเพราะว่าผมก็คิดว่าโอเคคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่นานอะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าเออก็น่าจะไม่มีอะไรอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ อืม
แต่ก่อนกลับก็แอบพูดในใจเหมือนกันว่าเออไม่ต้องตามมานะอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ที่นั่นน่ะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
ก็มีอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืม
ครับก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบเออได้รับจากทริปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอืม
ครับ
อืมประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้เนาะเออประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่อง
ประมาณนี้ มีสองเรื่องเนาะพี่เต๋าเนาะ
สองเรื่องจากพี่เต๋า
ใช่ครับ
เจอเรื่องที่สามไม่เอาแล้วเนาะ
เอาเป็นว่าไม่อยากเจอแต่ถ้าเจอเดี๋ยวมาช่วยแชร์
<laughs>
ถ้าจากเสื้อผ้าไม่เคยครับ
ครับ
อืม
จากเสื้อผ้าไปเนี่ยผมรับประกันว่าผมไม่เคยผมเป็นอีกเสียงหนึ่งที่บอกว่าผมไม่เคยอะไรเงี้ย
อืม
พวกเราก็ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อืมไม่เคยเจอเหมือนกัน
แล้วก็เป็นไปได้ก็ไม่ไม่เป็นไรฮะ
เออไม่เป็นไรดีกว่าครับ
<laughs> ก็ ก็ไม่อยากเจอ <laughs> ขอบคุณมากเลยที่แชร์ให้พวกเราฟังนะฮะ
อืม
ด้วยความยินดีครับ
ใช่
น่ากลัวมาก
ก็เป็นสีสันแหละเป็นสีสันเนาะ
เออ
ครับ
อืม
ผมชอบฟังเรื่องเรื่องผีอยู่แล้วส่วนตัว
สนุกสนุก
ครับ
เปิดฟังทุกคืน
ไม่แน่เรื่องนี้
ฟังพวกกับ The Ghost อย่างเงี้ยพี่
เรื่องนี้อาจจะขึ้น The Ghost ก็ได้
อุ้ย
The Ghost
พี่แจ็คถ้าถ้าดูอยู่ก็ติดต่อพี่เต๋ามาได้ ไม่ต้องติดต่อผมมาติดต่อพี่เต๋าให้แกมาเล่านะครับ
เห็นบอกจะบอกว่าพี่แจ็คมาตามร้านด้วยเนี่ย
อืม เอาใช่ครับ Memory Brand Vintage
เออ อืม
อืมขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต๋า
อืม ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณพี่เต๋าครับที่มาแชร์เรื่องนี้ให้เราฟัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงแม็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะมาฟังประจบประสบการณ์เรื่องผีโดยตรงกับพี่เต๋าเนี่ยก็มาที่ Memory Band Men Vintage มีเยอะแยะเลยครับมีหลายแขนงเนาะ
ครับ ครับ
มีทั้งผู้หญิงไลฟ์สไตล์ outdoor มีหมด
ครับ
ใช่ที่นี่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืมศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ
จันทร์ด้วยไหม
อ่าจันทร์สี่วันนะครับ
อืมครับ
walk in เข้ามาได้เลย
walk in เข้ามาได้เลยครับสิบโมงถึงหกโมง
ครับ
ตอนนี้
กี่
อืม
มีอัปเดตคือที่จอดรถหน้าร้านรู้สึกจะไปอยู่ตรงตึก
โมง
ใช่ครับอยู่ในใช่ครับอยู่ใกล้ๆประมาณร้อยเมตรนี่เองครับ
สีสีฟ้าฟ้า ต้นซอย ต้นซอยนะครับ
ครับ
ก็คือเราเอารถมาจอดในซอยได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
โอเค
สามารถจอดได้แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยครับ
อืม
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 ยินดีต้อนรับครับ
ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมแล้วก็ลุงแม็กแล้วก็พี่เต๋าขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ